สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งนะครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายนะครับของการสมรสเท่าเทียมครับก็ได้ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับมตินะครับเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งประเทศไทยนะครับจะมีการบังคับใช้เนี่ยประมาณปลายปี 2024 นี้เองนะครับก็จะสามารถจดทะเบียนสมรสเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศนะครับแล้วก็จะมีสิทธิทางกฎหมายเนี่ยเท่าเทียมนะครับกับคู่สามีภรรยาที่สมรสระหว่างหญิงและชายไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือว่าหญิงหญิงเนี่ยก็ได้สิทธิตามกฎหมายเนี่ยที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก็ประเทศไทยนะครับจะเป็นประเทศแรกนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีกฎหมายนี้แล้วก็จะเป็นประเทศที่3นะครับในทวีปเอเชียที่มีกฎหมายนี้แล้วก็มีการบังคับใช้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็จะเป็นเหมือนประเด็นทั่วๆไปนะครับมีคนเห็นด้วยก็จะต้องมีคนคัดค้านนะครับหลังจากนะครับที่มีมติเห็นชอบเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับก็จะมีสวท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าสววงศ์ละพรนะครับออกมานะครับคัดค้านนะครับโดยให้เหตุผลเนี่ยค่อนข้างจี๊ดเลยนะครับโดยเหตุผลของเขาเลยนะครับอธิบายประมาณว่ากฎหมายตัวนี้นะครับสมรสเท่าเทียมเนี่ยไม่ได้เป็นการยกระดับ LGBT เนี่ยให้มาเท่าเทียมกับคนอื่นแต่เป็นการกดหญิงชายปกติลงมาให้เท่าเทียมกับ LGBT นะครับแล้วก็ยังเน้นย้ำอีกนะครับว่ากฎหมายกฎนี้อาจจะส่งผลกระทบสั่นคลอนสถาบันครอบครัวซึ่งสถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสถาบันที่สำคัญมากของสังคมไทยนั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนะครับที่การคัดค้านของสวท่านนี้ถูกแพร่หลายไปในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีเสียงนะครับคอมเมนต์เนี่ยมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใหญ่เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับก็เข้าใจแล้วล่ะอันเนี้ยเป็นที่มาของคำว่าสวมีไว้ทำไมหรือบางคอมเมนต์นะครับอาจจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับจะบอกประมาณว่าอดทนหน่อยขนาดไดโนเสาร์เนี่ยยังสูญพันธุ์เลยคงอีกไม่นานหรอกหรือบางคอมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ประมาณว่าแก่แล้วแก่เลยนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคอมเมนต์ในทางตินะครับเพราะว่าคำที่คุณสวคนนี้ใช้เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมแล้วนะครับก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับกับตัวกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้นะครับเพราะจะทำให้คนเราเนี่ยเท่ากันนะครับไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือว่าเป็น LGBT นะครับก็จะมีสิทธิเสรีภาพในการแต่งงานในการเลือกคู่ครองเนี่ยที่เท่าเทียมกันนะครับและอีกอย่างนะครับก็ได้สิทธิเนี่ยตามกฎหมายที่เท่าเทียมกันด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็แอบหงุดหงิดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความคิดหัวโบราณของบางคนนะครับที่คัดค้านแล้วก็ยกมาว่าตัวเองเนี่ยอยู่สูงกว่าคนอื่นแล้วก็กลายเป็นว่ากดผู้หญิงผู้ชายให้เท่ากับ LGBT ซึ่งเหมือนคำพูดเนี้ยครับมันเป็นคำพูดของการที่เราเนี่ยมองคนไม่เท่ากันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาอาจจะมีทัศนคติที่มองว่า LGBT เนี่ยอยู่ต่ำกว่าหญิงชายอยู่แล้วนะครับซึ่งทัศนคติประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับยุคสมัยนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับสวท่านนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะครับได้มีความเห็นหรือว่าอยากแสดงออกยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ